เนื้อหารายการนี้ผลิตจากความรู้และประสบการณ์ของอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพูไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่อไม่ได้เอาปืนจ่อหัวให้เชื่อ แต่ชมแล้วให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู สำหรับผู้สนใจใช้บริการ ดูดวง ดูดวงวันแผนชีวิต ทำนายทะเบียนรถตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อตั้งชื่อกิจการตั้งชื่อสินค้าพร้อมออกแบบโลโก้ฮวงจุ้ยพิธีกรรมบวงสรวงเสาเอกเสาโทบริการของผมในปัจจุบันนี้มีเกือบยี่สิบบริการ สนใจเรื่องใดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ เบอร์โทรเนี่ยครับอันเดียวกัน ท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้านี้ ผมติดตามการพิจารณากฎหมาย ของสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้คิดจะเป็นสสนะครับ แต่ผมติดตามกฎหมายทำแท้ง ซึ่งล่าสุดสภาผ่านความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียง สองร้อยหกสิบเจ็ด ต่อ แปด เสียงอนุญาตให้ผู้หญิงตั้งท้องไม่เกิน สิบสอง สัปดาห์และมีความประสงค์จะทำแท้งสามารถทำแท้งได้โดยไม่ผิดกฎหมายเขาเรียกกันว่ายุติการตั้งครรภ์ ซึ่งต้องขออนุญาตนำเรียนครับ สำหรับท่านผู้เพิ่งผ่านเข้ามาหรืออาจจะไม่ทราบว่าที่จริงผมติดตามเรื่องนี้มาต่อเนื่องพอสมควรทั้งจากรายงานวิจัยและข้อมูลของสำนักต่างๆโดยเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เคยเขียนบทความแสดงความคิดเห็นเรื่องการทำแท้งตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ชั้นนำหลายฉบับหนึ่งในนั้นคือ บทความที่ตีพิมพ์ในหน้าจุดประกายหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจและก็มีนิตยสารรายการวิทยุนำไปอ้างอิง ต่อมาในช่วงนายแพทย์อุดมศิลป์ศรีแสงนามดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขออภัยที่ต้องเอ่ยนามท่านประธานที่เคารพ ก็มีการผ่อนปลนเกี่ยวกับการทำแท้งระดับหนึ่งและก็มีความพยายามที่จะทำให้การทำแท้งนั้นถูกกฎหมายมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตามครับ แม้ว่าในที่สุด อนุญาตทำแท้งได้โดยไม่ผิดกฎหมาย แต่ก็ยังเป็นบาปนะครับ วันนี้ในบทบาทนักโหราศาสตร์ ด้วยความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับดวงดาวไม่ใช่ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำแท้งนะครับ ขอเข้าเรื่อง ด้วยการอธิบายถึง ดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าที่ปัจจุบันสถิตราศีมังกรมาตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีที่แล้วนั่นแหละ พลังความหมายของดาวดวงนี้คือความสมบูรณ์พูนสุข หมายความว่าถ้าดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตเรือนอะไรในพื้นชะตา ก็จะทำให้เจ้าของดวงชะตามีความสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องนั้นๆระยะเวลาหนึ่งปีเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรหนึ่งปีต่อหนึ่งราศี ยกตัวอย่างให้เห็นภาพครับ สมมุติว่าก่อนหน้านี้ ชีวิตของท่าน ลำบาก ไม่มีงานทำ ไม่มีจะกินไม่มีความสมบูรณ์พูนสุข แต่พอมาวันหนึ่งดาวพฤหัสบดีโคจรทับตำแหน่งเกิดหรือเรียกว่าดาวพฤหัสกุมลัคนาชีวิตเปลี่ยนทันที เปลี่ยนเป็นมีกินมีใช้สมบูรณ์พูนสุขขึ้นมาทันทีครับเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าดาวพฤหัสบดีคือดวงดาวแห่งความสมบูรณ์พูนสุข ซึ่งถ้าย้ายต่อมาเรือนกดุมภะหรือตำแหน่งการเงิน การเงินของท่านก็จะสมบูรณ์พูนสุข เลยมาถึงเรือนสหัชชะก็จะมีความสมบูรณ์พูนสุขด้วยเพื่อนฝูงคือเพื่อนฝูงมากขึ้นรู้จักคนมากขึ้น หรือลงทุนทำธุรกิจเพิ่มขึ้นเพราะสหัชชะแปลว่าเพื่อนหรือการลงทุน ประเด็นคือปีนี้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าราศีมังกรตรงกับเรือนปุตตะของชาวราศีกัน คำว่าปุตตะเนี่ยง่ายๆคือบุตรครับ ภาษาโหราศาสตร์หรือสันสกฤต ถ้าใช้ปอปาพอมาเป็นภาษาไทยปุ๊บเขาใช้เป็นบอใบไม้ทันที ปุตตะคือบุตรหรือคำว่าบุรีของไทยสันสกฤตก็คือปุระนามสกุลคุณใหม่สิริวิมลเจริญปุระ นามสกุลเจริญปุระก็คือเจริญบุรีหรือแปลว่า เมืองแห่งความรุ่งเรืองขออภัยที่ต้องหยิบยกนะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าเรือนปุตตะของชาวราศีกัน ก็จะส่งผลให้ ชาวราศีกันมีลูก นั่นคือ ผู้ชายราศีกัน ปีนี้ ภรรยาคนรักของท่านจะตั้งครรภ์ ส่วนผู้หญิงราศีกันก็เช่นเดียวกัน มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีลูก อันนี้ผมหมายถึงเฉพาะช่วงวัยเจริญพันธุ์เท่านั้นนะครับเลยวัยและไม่เกี่ยว ที่สำคัญปีนี้คือดาวพฤหัสบดีที่ว่าเข้าราศีมังกรเนี่ย ได้โคจรเข้าไปกุมร่วมกันกับดาวเสาร์อยู่ตรงประตูราศีหรือเรียกว่าทวารราศี ทำให้เป็นคู่ดาวที่แรง เป็นคู่ดาวที่มีความแข็งแกร่ง ช่วงที่ ราศีกันจะมีลูกมีบุตรในปีนี้มีอยู่สองช่วงด้วยกัน ช่วงแรกคือตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามปีที่ผ่านมา ถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงที่สองวันที่ยี่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อันนี้หมายความรวมถึงเริ่มต้นตั้งครรภ์และครบกำหนดคลอดนะครับ ทั้งนี้ ก่อนและระหว่างสองช่วงเวลานี้ ผู้หญิงราศีกันผู้อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์จะมีวิญญาณเด็กมาวนเวียน ทำให้ท่านตั้งครรภ์ตั้งท้องได้ในที่สุด ซึ่งไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์นะครับไม่ใช่ท้องเองไม่ใช่ท้องลม แต่หมายถึงมีคนทำให้ท่านท้องบางท่านอาจจะนึกอยากถามแล้วไงคนท้องมันแปลกตรงไหน แปลกและสำคัญตรงนี้ครับ เด็กที่จะมาเกิดกับราศีกันช่วงนี้เป็นเด็กดวงแข็ง คลอดออกมาจะส่งผลดีกับพ่อกับแม่ให้แข็งแรงแข็งแกร่ง ซึ่งถ้าก่อนหน้านี้ผู้หญิงราศีกันคนใดสุขภาพไม่ดีโดนอากาศเย็นนิดเย็นหน่อยไม่ได้ นั่งในห้องชาวบ้านก็เปิดแอร์กันยี่สิบห้า ยี่สิบหกเขานั่งกันสบายคุณสั่นเป็นลูกนกตกน้ำเลย หรือถ้าเจอแสงแดดแค่ช่วงเช้าเนี่ยสายตาจ้าพร่าบัวเดินต่อไม่ได้เป็นลมล้มพับบ่อยๆแล้วปีนี้คุณมีลูกคลอดลูกออกมานะครับ เสียเลือดสักนิดสักหน่อยพอเข้าอู่อยู่ไฟเสร็จสุขภาพแข็งแรงเลยไม่มีหนาวไม่มีสายตาพร่ามัวเรื่องเป็นลมล้มพับแบบในเอกหนังไทยเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้ง หรือผู้หญิงราศีกันที่อยู่ในช่วงวัยเจริญพันธุ์ท่านใด ตั้งครรภ์ และอยู่ภายในครอบครัวที่คนในบ้านส่วนใหญ่หรือบางคนสุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยออดแอดสามวันดีสี่วันไข้ว่ากันตั้งแต่ปู่ย่าตายายพ่อแม่น้องสาวพี่ชาย ถ้าผู้หญิงราศีกันคนนี้คลอดลูกออกมาแล้วเลี้ยงดูอยู่ในบ้านหลังนี้ทุกคนในบ้านนั้นจะสุขภาพแข็งแรง อาการเจ็บป่วยหายขาดหรือ ทุเลาลงอย่างไม่น่าเชื่อสามารถดูแลตัวเองได้ไม่เป็นภาระให้ใคร กับทั้งครอบครัวใดที่ประกอบธุรกิจที่ผ่านมายิ่งทำยิ่งแย่ยิ่งเป็นหนี้สินคู่แข่งเบียดเดี้ยงถูกแย่งลูกค้าเป็นประจำบังเอิญว่าปีนี้สมาชิกภายในครอบครัวที่เกิดราศีกันต้องเกิดราศีกันนะครับตั้งครรภ์ คลอดลูกออกมาเลี้ยงดูอยู่ในบ้านนี้ก็จะทำให้ธุรกิจการค้ามั่นคงแข็งแกร่ง มีช่องทางต่อสู้กับคู่แข่งประสบความสำเร็จร่ำรวยมั่งคั่งยั่งยืนศัตรูคู่แข่งพ่ายแพ้หมด เพราะตามที่ผมเรียนครับ ดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดกับดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้า สถิตราศีมังกรเรือนปุตตะของชาวราศีกันเป็นทวารราศีตามหลักโหราศาสตร์ ทำให้เด็กดวงแข็งดวงแรงเกิดกับแม่ราศีกันจะส่งผลดีกับทั้งแม่ทั้งพ่อตลอดถึงครอบครัวองค์กรธุรกิจบริษัทห้างร้านที่มีเด็กคนนี้อยู่ในบ้านในบริษัท แต่ถ้าตรงนี้สำคัญฟังดีๆครับ คุณผู้ชายแม้นไม่ได้เกิดราศีกันคุณอาจจะเกิดราศีเมษราศีกรกฎหรือราศีอะไรก็ตาม ไปทำผู้หญิงราศีกันท้อง แล้วไม่พร้อมจะรับผิดชอบคือแค่เล่นๆไม่ได้คิดจริงจัง ปล่อยให้ท้องก็กลัวว่าพ่อแม่เขารู้เรื่องรู้ความจริงหรือแฟนหรือผัวเขารู้คุณตายแน่ เลยบอกเธอเธอไปทำแท้งเถอะ เดี๋ยวพี่ออกตังค์ให้ หรือคุณผู้ชายราศีกันฟังดีๆนะฮะ แล้วทำผู้หญิงราศีอื่นท้อง เช่นเดียวกันไม่พร้อมรับผิดชอบแนะนำให้ไปทำแท้ง หรืออีกละ คุณเป็นญาติเป็นเพื่อน ไม่ได้เกิดราศีกัน แต่วันหนึ่งมีญาติหรือเพื่อนที่เกิดราศีกันตั้งท้องมาหา แล้วชักชวนให้เป็นเพื่อนไปทำแท้ง หรือขอคำแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ทำแท้ง ท่านให้คำแนะนำตามคำขอ สุดท้ายครับ คุณผู้หญิงราศีกันที่ตั้งท้องตั้งครรภ์ แล้วไม่พร้อม ไปทำแท้ง ทั้งหมดนี้ ถ้าราศีกันท้องและทำแท้งหรือคุณราศีอะไรก็ตามแต่เกี่ยวข้องกับการชักนำนำพาให้ราศีกันไปทำแท้งเฉพาะช่วงเวลาตามที่เรียนนะครับ บอกเลยว่าชีวิตวิบัติแน่นอน เพราะวิญญาณเด็กรายนี้จะเกาะขาเกาะหลังคุณไม่ไปไหน ทำมาหากินอะไรก็ไม่รุ่ง แล้วคุณจะดิ้นรนทำบุญทำทานขนาดไหนก็ไม่มีทางที่วิญญาณนี้จะห่างหายไปจากคุณ จะอยู่จะเกาะกับคุณจนกระทั่งวันตาย ดังนั้น สำหรับผู้ชายราศีกัน มีอะไรกับแฟนมีอะไรกับกิ๊กเป็นประจำ ไม่อยากให้ท้อง ป้องกันซะนะครับ เช่นเดียวกัน ผู้หญิงราศีกันสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแฟนกับกิ๊กหรือกับใครยังไงที่ไหนก็ตาม ไม่อยากท้องแนะนำป้องกันสุดกำลังความสามารถจะกินยาจะฉีดยาก็ตามสะดวก แต่ถ้าท้องช่วงนี้ ผมแนะนำว่าอย่าทำแท้ง ดูแลครรภ์ปรึกษาแพทย์ และลูกคลอดออกมาไม่ว่าจะมีพ่อหรือไม่ก็ตามแต่ลูกคนนี้จะทำให้ชีวิตของคุณแข็งแกร่งมั่นคงรุ่งเรือง ส่วนผู้หญิงราศีกันผู้อยู่ในวัยเจริญพันธุ์ แต่ไม่ได้มีแฟนไม่มีใคร ช่วงนี้ฝันว่ามีเด็กมาขออยู่ด้วย ฝันว่าไปไหนไม่รู้ แต่มีเด็กมาเกาะแข้งเกาะขา ฝันถึงสร้อยทองสร้อยเพชรเข็มขัดเงินเข็มขัดนาค มีคนเอาสร้อยทองมาคล้องมีคนยื่นเข็มขัดมาให้แล้วคุณนำไปคาด ต้องฝันซ้ำบ่อยๆนะครับนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าเด็กอยากจะมาเกิดกับท่าน แบบนี้ทำไงดีล่ะอาจารย์พ่อเด็กยังหาไม่ได้เลย รอบตัวก็มีแต่คนมีเมียแล้วทั้งนั้นหมายความว่าหนูต้องเร่งหาผอสระอัวผัวเหรอไม่ใช่ครับ ทางออกสำหรับเรื่องนี้ แนะนำให้ท่านนำกุมารทองจากสำนักไหนหรือที่ไหนก็ตามมาบูชา แล้วไม่ต้องมาโทรหาผมไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามผมไม่ได้ทำและไม่มีให้บูชาท่านต้องไปหาเอง หากุมารทองมาแล้วตั้งจิตอธิษฐานเรียกให้เด็กมาอยู่ในกุมารทอง คือตั้งชื่อแล้วเรียกชื่อทุกวันเรียกทั้งเช้าและก่อนนอน ที่สุดวิญญาณเด็กนี้จะเข้ามาอยู่ในกุมารทองหลังจากนั้นท่านบูชาให้ดีชีวิตของท่านจะมั่นคงแข็งแกร่ง ศัตรูหมู่มารใครคิดร้ายไม่ได้ปัญหาอุปสรรคใหญ่ขนาดไหนไม่มีแล้วครับที่ไม่ผ่าน รวมไปถึงการเงินการงานจะมั่นคงก้าวหน้าและร่ำรวย ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ส่งท้ายด้วยสามวลีอันเป็นมงคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านปลอดโรคขอให้ผู้ชมทุกท่านปลอดภัยและขอให้ผู้ชมทุกท่านปลอดหนี้สิน ขอได้รับความขอบคุณจากผม สวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู